แล้วก็เพื่อนตาแดงเลยร้องไห้ด้วย
อ้าว
เพราะว่าบรู๊คลินไป ตีเขา แล้วก็เขาเจ็บเลย เจ็บตรงไหน เจ็บตรงนี้ เจ็บตรงนี้เหรอ ใช่ แล้วก็ตาแดงไหลออกมา น้ำตาไหลออกมาใช่ไหม ไม่ใช่ หมายถึงว่า ไป ติดพลาสเตอร์เลย
เจ็บขนาดนั้นเลยเหรอลูก
แล้วก็ ฟันผุด้วย
มันเกี่ยวไหม
แล้วก็ เอาไปเย็บออกมา เย็บออกมาแล้วก็แม่เอาเบตาดินตัดฟันเลย โอเคไหม
ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงครับบีน่าใครไปทำใครคะ เรื่องมันเป็นยังไงลูกไหนบีน่าเล่าให้หม่ามีฟังหน่อยบรู๊คลินไปทำใครลูก
ทำเขา
ทำเขาทำใครอะครับ
ทำเพื่อนกันยาซาปิงปุ้ง
อ้าวแล้วน้องบรู๊คลินได้ขอโทษหรือเปล่าครับเขาร้องไห้
ไม่ได้
อ้าวงั้นก็ขอโทษเขาเลยตอนนี้ขอโทษครับ
ไม่ขอโทษ
เพราะอะไรอะลูก
เพราะว่า ไม่ขอโทษห้ามตีในบัลเล่ตรงนั้นอีกนะ ห้ามตีเลยนะ ต่อไปนี้ห้ามตีเลย นะ เพราะว่าต้องขอโทษเขาคนนะ เพราะว่าเขามา เรียนคาราเต้เนี่ย ห้ามตีในนี้เลยนะ teacher บอกว่าอะไรรู้ไหมฝั่ง teacher เรียนคาราเต้ต้องเตะเลยนะ ที่บ้านต้องเตะที่โรงเรียนต้องเตะเพื่อนเยอะแยะก็เตะหมดเลย ใช่ไหมบรู๊คลินตีเพื่อนได้ยังไงต้องไปขอโทษที่ตรงนั้นเลย ได้ไหม ได้ไหม ต้องแบบนี้นะ ต้องแบบนี้บีน่าโชว์ให้ดู ขอโทษครับ เอาแบบนั้นนะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ โอเค